มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเป็นมหาวิทยาลัยเอกชนที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ถ้าย้อนไปดูแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน แต่ละยุคก็เป็นช่วงที่ประเทศจะต้องการพัฒนาเรื่องความสามารถในการแข่งขัน พัฒนาการค้าระหว่างประเทศอะไรแบบนี้ ยุคนี้อาจจะเป็นยุคที่ต้องปรับรุนแรงกว่าเพื่อน เนื่องจากว่าสภาพแวดล้อม disruption มันเกิดขึ้น ก็เลยต้องใช้การบริหารงานในยุคนี้คือ agility ก็คือการปราดเปรียวว่องไว มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเน้นเรื่องของการสร้างผู้ประกอบการ การค้าและก็ภาคบริการ การปรับเคลื่อนองค์กร นักศึกษาคณาจารย์เจ้าหน้าที่จำนวนเป็นหมื่นเนี่ยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของดิจิทัลเนี่ยเมื่อมีเครื่องมือที่ทันสมัยมากขึ้น พัฒนาจากการเรียนการสอนธรรมดาไปแบบ e-learning Hybrid Learning Distance Learning บวกกับเรื่องของ face to face แล้วก็มองหา device ที่จะมาตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ ก็ปรับตั้งแต่ใช้แจกโน้ตบุ๊กเด็กแจกโน้ตบุ๊กอาจารย์ พอมี iPad มาแล้วก็แจก iPad เพื่อจะให้ทันกับพฤติกรรมของเด็กรุ่นใหม่ ห้องเรียนที่เขาเคยเห็นวิชาที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อเช่นสถิติเนี่ยซึ่งมันจะเป็นวิชายาขมใช่ไหมแต่เขาบอกทำไมมันแลดูสนุกแบบนี้ เด็กทำงานกันเป็นกลุ่มๆแม้แต่วิชายากๆอ่ะไม่มีศาสตร์ไหนเลยที่จะใช้ device แบบนี้ไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เราทำให้เด็กเนี่ยและอาจารย์ของเรารู้สึกว่า iPad เนี่ยเป็นเครื่องมือหรือว่าดิจิทัลที่ใช้พัฒนาการเรียนการสอนให้มันสนุกได้ เป็นเครื่องมือสารพัดอย่างที่ทำได้ จะเปลี่ยนที่เนี่ยเป็นมหาลัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และต้องพัฒนาระบบจาก e-book ก็เป็น iBook เราทำจนกระทั่ง traffic เด็กของเราที่เข้าไปดาวน์โหลด iTunes U เนี่ยเป็นอันดับสองของโลก รอง Stanford เด็กเราเป็นหมื่นคนน่ะจะใช้ iPad สอบ เน็ตต้องแรง WiFi ต้องแรงนะทุกจุดในมหาลัยแห่งนี้ทุกตึกทุกชั้นเนี่ยมันต้องแรง True มาวางพื้นฐานให้นะคะในโครงสร้างพื้นฐานเรื่องเน็ตเรื่อง WiFi ทั้งหมดนี้ก็เลยนำมาสู่การที่เป็น partner ที่ลงตัวในการพัฒนาระบบ Hybrid Learning System ซึ่งไม่เหมือนใครในประเทศไทย เทอมนี้จะต้องสอบด้วย iPad ให้หมดเลย เขาก็ส่งทีมทันทีหมายความว่าเฮ้ยวันนี้ต้อง standby นะวันนี้จะสอบจริงวันนี้ทดลองการสอบอะไรเงี้ยเขาก็มาอยู่กับเราหมด เวลานั้นมันต้องเสถียรมากนะแล้วห้องสอบมันมีเด็กเป็นพันคนเป็นหมื่นคนน่ะทำแบบนั้นขึ้นมาได้เนี่ยการช่วยกันวางเสาตำแหน่งพื้นที่อะไรในมหาวิทยาลัยเนี่ย True ก็ช่วยอย่างอย่างชาญฉลาดให้การดูแลเรื่อง device ได้ดีมากอะค่ะ device หรือว่าดิจิทัลหรือว่า ไอ ที เนี่ยเป็นเครื่องมือเลย เรื่องของการมี Digital Literacy เนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลย ที่จะช่วยให้เด็กประสบความสำเร็จ True ก็คงจะเข้ามาร่วมกับเราในเรื่องพวกนี้เช่นเดียวกัน เทคโนโลยีเป็นเรื่องสำคัญมากเลย การที่สถาบันการศึกษาจะใช้เป็นเครื่องมือที่จะให้การเรียนการสอนประสบความสำเร็จอย่างมาก ถ้าไม่ใช้เทคโนโลยีเข้าไปนะพัฒนาอาจารย์และเด็กเนี่ยสถาบันการนั้นก็ไม่ได้ตอบโจทย์ประเทศและตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการเข้าศึกษาเลย